สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาโชว์ พรีเว่ บายพาส-จอหอ
วันนี้เราอยู่บ้านแบบอะไรคะ
2 ชั้นแบบ A 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ เย้
ไปดูกัน
ค่ะที่นี่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะและมีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะแล้วก็ห้องนั่งเล่นก็สูงถึง 3 เมตรค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วห้องโถงก็สูงถึง6-7 เมตรค่ะ
แล้วก็ตรงนั้นห้องอะไรคะ
ห้องน้ำของแขกค่ะ
อ๋อห้องน้ำของแขกนี่เป็นโซนอะไรคะเนี่ย
รับประทานอาหารค่ะ
โอ้ยโต๊ะใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้นะคะคือ ห้องนอนค่ะ แขกค่ะและสามารถทำให้เป็นบอกว่า ห้องนั่งเล่นได้ด้วยค่ะแล้วก็สามารถเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะคะ
มีหนังสือให้ด้วยนะคะแต่ของปลอมค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ใหญ่มากเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นโซนอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือโซนแต่งตัว
ใช่ค่ะมีกล่องใส่ใช่
โอ้ โหห้องครัว
ใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
มีตะหลิวแถมให้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็แถมใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ก็มีจานนะคะใช่จานเซรามิกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
จะมีผลไม้นะคะจะผลไม้ตอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำด้วยค่ะ
ค่ะ เอ๊ะอันนี้ห้องอะไรคะเนี่ย
ห้องเก็บของค่ะใหญ่มากเลยนะคะ
มีอันนี้ให้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นห้องนอนแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันสบายมากเลย
โอ้ค่ะ
แต่ฝุ่นเยอะหน่อยใช่ค่ะออกมาก
ใช่ค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น 2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชม ห้องส่วนตัวของครอบครัวนะคะ นี่ค่ะมีที่นั่งด้วยนะคะที่รองขาใช่ค่ะแต่ ขาสั้นไปหน่อยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่า ห้องรับแขกค่ะ
ค่ะ สามารถมองลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ตรง นี้จะเป็นห้อง นอนเดี่ยว
เดียว
นะคะ
แต่นอนสองคนก็ได้ค่ะ
สบายมากเลยค่ะ
ห้องใหญ่ไหมคะเนี่ย
ใหญ่ค่ะ
มีระเบียงไหมคะเนี่ย
มีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ถ้าเกิดไม่มีมันก็ไม่ใช่ห้องนอน
นะคะ
โอ้แล้วตรงนี้เป็นห้องอะไรคะเนี่ยข้างๆเนี่ย
อ๋อ อันเนี้ยเหรอคะ อันเนี้ยค่ะ คือห้องน้ำค่ะ นี่ค่ะ คือตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ
ตู้เสื้อผ้าเลยค่ะ
โอ้โหมีห้องน้ำทุกห้องเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นั่งอึดีกว่า
ไหนพามาดูอีกห้องสิคะมีห้องนอนอีกกี่ห้องคะเนี่ย
นั่งอึดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก
นะคะ
อีกอันหนึ่งนะคะ
แต่ว่าห้องนอนอื่นห้องนอนใหญ่อื่นนะอาจจะเล็กกว่าห้องนอนเล็กที่นี่ก็ได้นะคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
มีห้องน้ำด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีห้องน้ำด้วยเหรอคะเนี่ย
ห้องน้ำก็ใหญ่
ใหญ่นะคะใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ในห้องน้ำมีตู้อาบน้ำด้วยเหรอคะ
มีด้วยค่ะ
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ที่ห้องนอนใหญ่ค่ะ ใจ เพนค่ะ
สายเพนท์เฮาส์ค่ะ
ค่ะ
แล้วฝั่งนู้นมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ตรงนั้นเหรอคะ
ตรงนั้นใช่ไหมคะ เป็นตู้เสื้อผ้าได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ
มีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her
and Her ค่ะ
โอ้โห
มีสองอันค่ะ
ใช่ค่ะ
มีสองก๊อกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ที่อาบน้ำก็ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยค่ะ อาบได้ตั้งหลายคนนะคะเนี่ย อาบได้ตั้ง3คนนะคะ
ไม่หลาย10คนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะตู้เสื้อผ้ายาวมาก
มีเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรูปปั้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
รูปปั้นหมานะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ แต่ปลอม
ใช่ค่ะ
โอ้ห้องนี้ก็มีระเบียงยาวๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เฮาส์นะคะ
แล้ววิวสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วิวสวยมาก
อยู่ใกล้หน้าโครงการด้วยค่ะ
ใช่
แต่พอดีตอนนี้กำลังฝนตกนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเริ่มจะหายฝนตกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แค่ปล่อยๆนิดเดียว
ใช่
ค่ะ โอ้ที่คลับเฮาส์มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีสไลเดอร์ มีชิงช้า แล้วก็มีสไลเดอร์
มีนกกินดาหางด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสระน้ำนะคะ เด็กก็ยืนถึงนะคะ
ใช่ค่ะ มีของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มีฟิตเนสตรงนั้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโดมิโนให้เล่นแล้วก็เลโก้ให้เล่น
ใช่ค่ะ และตรงนั้นก็จะเป็น sales office ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูที่คลับเฮาส์กันด้วยดีไหมคะ
ได้ค่ะ โรงจอด
รถนะคะ จอดได้ตั้ง3 คันเลยนะคะ
แล้วก็
บ้านใหญ่ขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
แค่ต้นแค่5 ล้านค่ะ
มีของแถมเยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย
น้องเทนบอกบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยเด็กๆบ๊ายบาย
โอเคค่ะรู้ไหมคะว่าแบบว่าที่นี่ค่ะมีอยู่เยอะกว่า 40 ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อากงของหนูยังแบบ baby อยู่เลยนะคะ อย่าง baby คนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ หรือเล็กกว่าอีกนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ มันก็แข็งแรงมากด้วยนะคะ แล้วก็มีตั้ง 4 โครงการค่ะ
40
มีโครงการพีเว โอโซเนีย เดอะเฮาส์โซลูชั่น เลสซิเดนค่ะ มีถึงเชียงใหม่แล้วก็ภาคอีสานเลยนะคะ